ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าเรื่องของตน ชีวิตนี้ลิขิตเองเป็นไฉน เรื่องส่วนตัวจงใส่ใจกันให้มาก เรื่องคนอื่นอย่าตื่นตูมมันคุมยาก ทุกข์ซ้ำซากหากรีบหยุดหมดทุกข์ใจ ทุกชีวิตที่เกิดมาบนโลกใบนี้ก็ต่างมีวิบากกรรมกำหนดมาเรียบร้อยแล้ว วิบากกรรมที่ต้องลงมาชดใช้ซึ่งกันและกันจนกว่าจะหมดทุกข์หมดกรรม กรรมของใครก็กรรมของมันก็ต้องชดใช้กันเอาเอง ไปชดใช้กันเอง การที่เรามีจิตเมตตาเห็นคนอื่นกำลังลำบากตกทุกข์ได้ยากอยู่ และเรายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขา นั่นเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็อย่าไปช่วยจนตนเองต้องลำบาก จนเกินพอดีไป มันไม่มันจะกลายเป็นผลเสีย เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเนี่ย มันไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ความทุกข์ของคนอื่น หรือวิบากกรรมของคนอื่น เราจะเข้าไปช่วยแนะนำทางออกให้เขาเป็นที่ปรึกษาให้เขาก็ได้อยู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปแบกหนี้กรรมร่วมกับเขาด้วย มันไม่ใช่หนี้กรรมของเราซะหน่อย เพราะวิบากกรรมใครก็วิบากกรรมใคร ใครก็ต้องรับเป็นเอง ก็มีก็จะต้องไปชดใช้กันเอง แค่วิบากกรรมของเราก็ชดใช้กันไม่หวั่นไม่ไหวกันอยู่แล้ว ยังจะไปแบกวิบากกรรมแทนคนอื่นด้วยอีกหรือ มันหนักไหมเนี่ย มันจะไม่กลายเป็นการสุดโต่งไปหรือ จะทำให้เราต้องทุกข์ใจ เพราะชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเราปฏิบัติหน้าที่ของเราภารกิจของเราได้ดีแล้ว แบบสบายๆ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ก็คือเรากำลังเดินทางที่ถูกต้องอยู่ แต่ถ้าเมื่อใดที่เรากำลัง ปฏิบัติภารกิจจนเกินกำลัง จนทำให้เราต้องทุกข์ใจนั้น ก็แสดงว่าเรากำลังเดินทางผิดอยู่นะ แต่ถ้าเรารู้กำหนดตัวเองได้ว่าชีวิตเราควรจะเดินไปทางใด นั่นสิ ถึงได้เรียกถึงได้พูดได้ว่าเป็นคนฉลาดจริง วิบากกรรมเป็นหนี้กันต้องชดใช้ ไม่ว่าใครใหญ่แค่ไหนไม่รอดพ้น ต้องชดใช้จนกว่าจะหมดจงอดทน มันเป็นเรื่องเฉพาะตนชดใช้เอง ถ้าให้เป็นที่ปรึกษายังพอได้ แต่ไม่ใช่ทุ่มทั้งหมดแรงใจกายไม่เผื่อเว้น กรรมของตนต้องชดใช้ กันให้เป็น ผู้มองเห็น ทำแค่ไหวทางสายกลาง ทำอะไรแค่พองามทางสะดวก เจอปัญหาจงคิดบวกตรวจสะสาง ทุกชีวิตก็ต่างมีซึ่งหนทาง ให้เดินทางชีวิตไปไม่เหมือนกัน จงวางใจให้เป็นกลางทางที่เก้า กับเรื่องราวที่ประสบจบที่ฉัน ไม่ต่อภพต่อชาติทุกสาหัสสากัน สุขหรือทุกข์เราเท่านั้นกำหนดเอง เป็นอันว่าอย่าสุดโต่งจะโล่งเบา อยู่ที่เราจะจัดสรรไม่ว่างเว้น หากเดินทางของชีวิตลิขิตเป็น ทุกปัญหาไม่ยากเย็นเป็นธรรมดา จงศรัทธาเดินไปข้างหน้าอย่าถดถอย เรื่องคนอื่นน้อยๆหน่อยไม่ด้อยค่า ใจตนเองเป็นอย่างไรให้ตรวจตรา อย่าให้ค่าอุปสรรคจากแพ้ภัย ใครไม่เคย ก็คงไม่เข้าใจหรอก ไม่มีใครสามารถบอกความรู้สึกได้ สุขหรือทุกข์เราย่อมรู้อยู่แก่ใจ จงใส่ใจตนให้ดี ฉะนี้แหละ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร